สวัสดีค่ะ นิตตี้ช่องจิตสัมผัสค่ะ คลิปนี้จะแชร์ ความในใจว่าทำไมถึงอยากจะเรียนวิธีการสวดมนต์แล้วก็ส่งกระแสจิตของเราเนี่ยออกไปช่วยคนอื่นๆ ตอนแรกๆเลย ฟังช่องช่องนึงค่ะจำไม่ได้ว่าช่องอะไรที่เขาจะพูดถึงหลวงปู่ดู่ที่ท่านได้สวดมนต์ให้กับดวงจิตวิญญาณ เนื่องจากว่าเขาอยากจะได้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นเมียของเขา เขาเป็นสัมภเวสีค่ะ แล้วก็เข้าไปสิงในร่างของผู้หญิงสาวคนนี้แล้วก็ ทางพ่อแม่ของผู้หญิงเนี่ยพยายามที่จะพาพระพาหมอผีพาอะไรต่างๆมาให้ดวงจิตวิญญาณนั้นออก คือมันจะไปไปมามาถึงแม้จะมีการสวมพระอยู่ ดวงวิญญาณนั้นก็ยังมาสิงร่างอยู่ โดยที่เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ จนกระทั่ง พ่อแม่ของผู้หญิงคนนี้ ได้ไปที่วัดสแกแล้วก็ได้ไป เล่าให้หลวงปู่ดูท่านฟัง แล้วนี้หลวงปู่ท่านก็ได้ช่วย พอฟังปุ๊บท่านก็นั่งหลับตา สักพักหนึ่งท่านก็ลืมตาขึ้นมาถามศิษย์ที่อยู่ข้างๆเนี่ยว่าเออให้เรียกวิญญาณนั้นมารับบุญซะเขามารับบุญกับหลวงปู่หรือยังถ้ามารับบุญแล้วก็ ให้พ่อของผู้หญิงคนนี้กลับไปรอที่บ้านไปดูที่บ้านว่าลูกเนี่ยหายแล้ว อืมพ่อของผู้หญิงคนนี้เขาก็ยังคิดนะเอ๊ะจะหายหรือเปล่าจะใช่หรือเปล่าทำไมไม่มีพิธีรีตองอะไรเลยมันจะใช่ไหมแต่ก็กลับไปด้วยความงงๆเหมือนกันทีนี้ผ่านไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยเขากลับมาหาหลวงปู่แล้วก็มาบอกว่าลูกของเขาเนี่ยหายแล้ววิญญาณของสัมภเวสีคนนั้นเนี่ยเขาก็ไปตามทางของเขาแล้วแล้วก็เขาก็กลับมากราบหลวงปู่ดูพอเราได้ฟังคลิปนี้ค่ะเราก็รู้สึกเลื่อมใสศรัทธามากเลยอ่ะอยากทำเหมือนหลวงปู่แล้วก็เลยได้สวดมนต์มาเรื่อยๆเริ่มเคสแรกเนี่ยเป็นเคสของคุณป้าที่เขาป่วยมานานหลายปีแล้วแต่เราก็ช่วยเขาไม่ได้หรอกเขาก็ได้ ไปสู่ภพภูมิใหม่เปลี่ยนร่างไปค่ะแต่เราก็ได้ปรับภพภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเขาโดยที่หลวงปู่ท่านปรับให้ก็ สวดเจ็ดวันวันละ เจ็ดรอบเลยทีเดียวทั้งวันอะสวดสวดสวดเจ็ดวัน ตั้งสัจจะสวดวันละหนึ่งชั่วโมงแต่เนื่องจากว่ามีดวงวิญญาณเยอะก็เลยต้องสวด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 ตลอด ทุกชั่วโมงสุดท้ายก็ได้ปรับส่งวิญญาณไปค่ะเคสที่สองเนี่ยเป็นเคสของพี่เขยอะค่ะมีอาการป่วยโดยที่มือของเขาเนี่ยเวลาขึ้นขับรถเนี่ยมือจะเกร็งๆอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ปกติแล้วก็เป็นการป่วยที่แบบว่าเหมือนไม่รู้สาเหตุทีนี้เราก็เลยบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจะนิมนต์หลวงปู่เนี่ยท่านไป ไปปรับภพภูมิให้ปรับธาตุให้เขาก็ถามว่าต้องใส่ค่าครูเท่าไหร่ต้องทำอะไรบ้าง ไม่ต้องค่ะ เราจะนิมนต์หลวงปู่อยู่ทางนี้สวดมนต์ช่วย ผ่านไปสามวันค่ะเพราะว่าเคสนี้ตั้งสัจจะไว้หนึ่งชั่วโมงสามรอบก็คือวันละหนึ่งชั่วโมงวันละหนึ่งชั่วโมงวันละหนึ่งชั่วโมงแบบนี้ค่ะสามรอบพอวันที่สามเสร็จเรียบร้อยละ ปรับส่งวิญญาณไปเรียบร้อยแล้วเป็นเจ้ากรรมนายเวรผ่านไปหนึ่งเดือนผ่านไปเขาก็ อาการดีขึ้นค่ะหายจากอาการโรคที่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันหายมันทำให้แบบ สิ่งที่เราอยากทำเหมือนหลวงปู่เนี่ยเราทำได้แล้วทีนี้ตั้งแต่นั้นมาก็ยิ่งมั่นใจเพิ่มมากขึ้นในการที่จะช่วยปรับภพภูมิส่งวิญญาณแล้วก็ปรับธาตุให้กับคนป่วยที่อยู่ไกลๆอะค่ะโดยการที่เราสวดมนต์เนี่ยทำไมถึงสวดหนึ่งชั่วโมงเพราะว่า เรายังจิตเรายังไม่นิ่งเหมือนกับหลวงปู่ค่ะหลวงปู่เนี่ยท่านนั่งหลับตาแป๊บเดียวท่านก็สามารถจะส่งวิญญาณได้แล้วแต่เราอะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยกว่าเราจะนิ่งกว่าเราจะเข้ามาหาเนี่ยมันต้องใช้เวลา ตัวเราเองก็เลยใช้หนึ่งชั่วโมงในการสวดปรับภพภูมิส่งวิญญาณ หรือว่าปรับธาตุปรับกรรมรักษาคนป่วยหรือในการที่เราสวดในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะปรับหนึ่งชั่วโมงสวดมนต์เพื่อ ช่วยเหลือทางด้านโลกวิญญาณเหตุผลหลักที่ ได้อยากทำเหมือนหลวงปู่สุดท้ายหลวงปู่ก็ท่านท่านก็ให้มาแล้วก็เราก็ทำได้แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากแล้วก็ทำมาตลอดเลยค่ะก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะถ้าหากว่าฟังแล้วดีก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็สวดมนต์กันเยอะๆจะได้ผ่านพ้นจากปัญหาของแต่ละคนไปค่ะคลิปนี้ต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ